เรากำลังถูกชั่งความคิด อุปนิสัยและความประพฤติ ข้าพเจ้าได้เห็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งยืนถือตราชูไว้ในมือ คอยชั่งความคิดและความสนใจของพลไพร่ของพระเจ้า ในตราชูข้างหนึ่งมีความคิดและความสนใจเอนเอียงไปทางสวรรค์ และในตราชูอีกข้างหนึ่งมีความคิดและความสนใจที่เอนเอียงไปทางแผ่นดินโลก ความหรูหราฟุ่มเฟือยและความเย่อหยิ่งจองหองได้ลดต่ำลงโดยเร็ว แม้ว่าจะมีของหนักๆกลิ้งออกไปจากตราชูนั้น ส่วนตราชูข้างที่มีความคิดและความสนใจทางสวรรค์ได้ชูขึ้นสูงและมีน้ำหนักเบามาก ทูตสวรรค์ได้พูดว่าคนเหล่านี้จะเข้าในแผ่นดินสวรรค์ได้หรือ เขาจะไม่ได้เข้าในแผ่นดินนั้นเลย จงบอกเขาว่าความหวังที่เขามีอยู่ในเวลานี้เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ถ้าหากเขาไม่ยอมกลับใจเสียใหม่โดยเร็ว เขาจะต้องพินาศ คำแนะนำสำหรับคริสตจักรเล่ม1หน้า 93 ถึง 94 พระเจ้าทรงชั่งอุปนิสัย ความประพฤติและความปรารถนาของเราในตราชูแห่งสถานบริสุทธิ์ของพระองค์เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่เราถูกชั่งในตราชูของพระเจ้า แล้วพระองค์ทรงเห็นว่าเรามีสิ่งบกพร่องในวันพิจารณาพิพากษาในวาระที่สุดปลาย คำแนะนำสำหรับคริสตจักรเล่ม2หน้า 250 ถึง 1 พิพากษาโลกมนุษย์ด้วยความชอบธรรม